สิให้อายเฮ็ดจังใด หรืออายต้องไปเข้าหน้าไปหน้านอก สิเอาหน้าเขารักจังใด บอกมาไวๆอายพร้อมจะเข้านา ไอ้ที่ได้ไปเอาไรน้ำพ้นทาง หน้าน้องแห้งๆโตสิได้มีน้ำจะได้พลัดดำดำนาตามเลยดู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  โอ้โหโอ้โหไม่เด้งให้เด้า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  น้องน้องจ๋า ทำแสนนานน้องคือใจเขานี่แน่ เธอเสียสาเป็นคนคอยแชร์แทน ไปหน้าไปแน่ไปหน้าไปหน้าน้องแน่พี่คนนี้เอวได้ไหมอ่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหขาแข็งแรงมาก
เหมือนชุดแต่งงานเลยอ่ะ
จริง
เออเหมือนถ่ายพรีเวดดิ้งเลย
พรีเวดดิ้ง
ตอนแรกน่าจะเอาชุดแต่งงานมาด้วยเลยนะถ่ายพรีเวดดิ้งไปเลย แต่ที่จริงมันหาเช่าได้อยู่เด้อ
ทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดี ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น อายุยืนละปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday อ่ะนะครับวันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของ น้องนะฮะให้คนอวยพรคนแรกน่าจะเป็น มาดามไก่อวยพรนะฮะ
จะอวยพรอะไรล่ะคะ ก็ต้องบอกว่ารักแพรวพราว I don't care แพรวพราวคือ สำหรับฉันนางเป็นคนที่จริงใจ อะไรอ่ะ
ลิ้นอย่าพันกัน
จะบอกว่า ถ้าเขาเรารักเขาเขารักเรา ถ้าเขารักใคร เราก็ต้องรักเขาใช่ไหมคะ We are don't care ชีเขาเข้ามาในชีวิต แพรวพราว number two แพรวพราวผ่านประสบการณ์มากมาย แพรวพราวคือศิลปินเบอร์หนึ่งของเมืองไทยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ ซันรักแพรวพราวไหม รักครับ นั่นแหละค่ะคือคำตอบ เขารักกันเราก็ต้องรักเขา
Morning เสียครับผม ตื่นได้แล้วค่ะ ตื่นได้แล้วครับ เสียครับ ไปโรงเรียนครับลูก ไปโรงเรียนหา teacher เร็ว วันนี้มีใส่บาตรที่โรงเรียนด้วยนะ ใส่บาตรที่โรงเรียนด้วยลูก ต้องตื่นแต่เช้านะลูกนะ เจ้า อุ้ย มีใส่บาตรด้วยเมื่อวานพี่ทำให้เกียวด้วยเรียบร้อยแล้ว ตึงตึง อุ้ย ไปแมนตื่นได้แล้วครับผมโอ้โห วันนี้ใส่ชุดนอนไปแมนเลยเลย ไปไปโรงเรียนกัน ไปไหมครับ
ไม่ไป
ทำไมไม่ไปครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หยุดแล้วลูกเดี๋ยวไปเที่ยวกันแล้วไง
ไป
ไปหา teacher ไงครับไปหาครูหมูไง ไปไหมครับ ไปไหมพี่รออยู่ปะ อาบน้ำกันปะ เร็ว <laughs> โอเคไหม ครับผม
สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ วันนี้เราก็จะมา พูดถึงว่าวันนี้ โทรศัพท์รับงานนะคะ รู้สึกว่ามีคนแอดไลน์มากวนอีกแล้วนะคะ ของเบอร์รับงานนะคะ ตอนแรกโทรมาแล้วมาขอแอดไลน์เหมือนแอดไลน์ไปแล้ว แล้วก็ จะคุยรายละเอียดกันนะคะ ชื่อไลน์บอกว่าสลายุทธโกรธกระโทกนะคะ ก็ทักมาก็บอกว่าเพิ่นว่า ยังไงบ้างติดต่อเรื่องอะไรคะ เนาะนุชซี่ก็เลยบอกว่ารีวิวค่ะ เอ้ยเพิ่นว่ารีวิวค่ะ ก็เลยส่งเด็กรีวิวเข้าไปว่าเท่านั้นเท่านี้ แล้วก็ถามว่า อ่านุชก็เลยถามว่าขอดูสินค้าหน่อยค่ะ ที่จะให้รีวิว แกก็บอกมาว่า ไม่ได้ถ่ายไว้เพิ่นว่า ก็เลยบอกว่ายังไงค่อยส่ง ค่อยถ่ายส่งมาก็ได้ค่ะ เป็นพวก อ่า เสื้อชั้นในกกนนะคะเพิ่นว่าฮัสสันก็เลยว่าไม่ได้รับค่ะ ก็ประมาณแบบว่าไม่รับถ้าเป็นเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพี่มาเพิ่นก็ถาม อ่า พี่มาอีกว่ารับรีวิวอะไรบ้างคะ ก็เลยบอกว่าส่วนมากก็เป็นครีมเป็นเสื้อผ้าเป็นทั่วไปค่ะ ยกเว้นที่เป็นชุดชั้นในกางเกงในนะคะเพิ่นก็เลยบอกพิมพ์มาอีกได้ว่า รับรีวิวยาเพิ่มขนาดไหมคะว่าสั้น นี่โทรมาอีกแล้วโทรมาอีกแล้วสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สอบถามได้ไหมคะ
จะถามติดต่อเรื่องอะไรคะ ใช่คนที่ add ไลน์มาเมื่อเมื่อกี้ไหมคะ
อะไรนะคะ
เป็นเบอร์ที่ที่ add ไลน์มาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ที่คุยรายละเอียด
ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้ถ้าถ้าโทรมารบกวนขออนุญาตบล็อกนะคะ เพราะว่าเหมือนเราคุยกันไม่รู้เรื่องน่ะ เห็นบอตาสายไปล่ะ นี่เห็นบอไกลแล้ว แล้วก็บอกรับรีวิวยาเพิ่มขนาดไหมคะบริษัทเขาไม่รับค่ะ ถ้ารีวิวเกี่ยวกับเรื่องจุดจุดจุดไม่ได้รับค่ะ ก็เลยบอกพิมพ์ไปเนี่ยก็ส่งรูปบอลมาบัดนี้ล่าสุดส่งรูปบอลบอลมาก็บอกว่าใครคะบริษัทเพิ่นพิมพ์มาแต่ว่าเป็นเสียงผู้ชายนะ ผู้ชายเป็นผู้ชายอ่าโทรมาแล้วก็คุยนะคะ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นพิมพ์คะว่าสั่นก็เลยบอกบอกว่าจะมาจ้างรีก็เลยตอบไปว่าจะมาจ้างรีวิว แต่ไม่รู้จักบางทีก็งงนะคะนุซี่ตอบไปแบบนี้หรือต้องการก่อกวนหรือเปล่าคะแล้วก็พิมพ์มาคำว่างง แล้วก็โทรมาหาข่อยว่าหันเห็นบ่โทรมาหาข่อย ก็งงว่าอีหยังก่อกวนอีหยังโอ้ยคนละเงินพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเว้นเงึด